รายได้เข้ารัวๆใน Facebook ถ้าคุณอยากรู้ดูคลิปนี้ค่ะ ไปดูกันเลย
มาที่ Facebook หรือเพจที่คุณจะไลฟ์สดนะคะ มาที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่
ไปที่ปุ่มสีแดงวิดีโอถ่ายทอดสดนะคะ กดเข้าไปค่ะ ให้คุณเลื่อนลงมาที่มุมขวาล่างนะคะ จุด3จุดค่ะ เลื่อนขึ้นมาจนเจอคำว่าแนะนำลิงก์แล้วกดเข้าไปค่ะ
กดเข้าไปค่ะ มาแล้วค่ะ เราทำการเพิ่มลิงก์ใหม่นะคะ เพิ่มลิงก์ใหม่ ลิงก์ใหม่ก็เป็นลิงก์สินค้านะคะ ที่ทิปไปคัดลอกมาจาก Shopee นะคะ
กดแช่ไปที่ช่องนะคะ
กดค้างนะคะ
เห็นไหมคะ พอจนขึ้นสีน้ำเงิน และเราก็ทำการวางลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีคลิปที่คัดลอกไว้วางเรียบร้อย ทีนี้ชื่อขึ้นอัตโนมัติค่ะ แต่ชื่อมันยาวไปเราต้องแก้ไขให้ชื่อมันสั้นลงนะคะ เราก็สามารถทำการแก้ไขได้เลยค่ะ
อะไรก็ได้หรือชามแมวลดราคาก็ได้นะคะคำที่มันกระตุ้นผู้ชมของเรานะ จากนั้นค่ะบันทึกลิงก์เลยนะคะเมื่อกี้ที่เราบันทึกไว้นะคะ มาอยู่ที่นี่ค่ะ เห็นไหมลิงก์มาแล้ว ชามแมวสวยมีรายละเอียดลิงก์พร้อมที่จะไปยัง Shopee นะคะทีนี้อันเดียว ชามแมวรายการเดียวจะได้ค่าคอมน้อยเกินไป อยากได้มากกว่านั้นอีกใครมีความสามารถอยากขายสินค้ามากกว่านี้ มาที่เพิ่มลิงก์ใหม่นี่ค่ะ จากนั้นกลับทำเหมือนเดิมค่ะ เข้าไปหาใน Shopee สินค้าที่คุณจะใส่ลิงก์ได้มีมาจาก Shopee อย่างเดียวนะคะทีนี้ทิปก็กลับไปใหม่ก็เอาของที่เราซื้อมาอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดู เอ๊ะ เราซื้ออะไรไปเนาะแล้วเราจะขายได้ ตัวพัดลมที่จะช่วยให้น้องแมวของทิปเย็นสบาย ที่ Live View นี่เลยค่ะมาที่ Live View ตรงนี้นะคะ ปุ่มเขียวด้านล่าง จากนั้นค่ะ อันนี้มันจะเป็นพื้นขาวๆในนี่เห็นไหมคะ ลูกศรตรงนี้ ลูกศรตรงนี้ค่ะ ที่มือทิปชี้เนี่ยนะคะ กดคลิกเข้าไปค่ะ โชว์มาแล้ว โอ้โห อัตราค่าคอมมิชชั่นคุณขายพัดลมเนี่ย ถ้าขึ้น Extra Com เนี่ยกดเลือกได้เลยนะคะ คัดลอกลิงก์ จากนั้นค่ะ กลับไปที่ Facebook อีกครั้งหนึ่ง ทำการแปะตรงนี้ค่ะนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่ชื่อค่ะ เราก็ใส่ชื่อ พัดลมฟอกอากาศ ลมแรงเดี๋ยวใส่ให้ครบ พัดลม มาแล้วเห็นไหมคะ ตัวอย่างลิงก์มาแล้ว จากนั้นค่ะ กดบันทึกว่า2ตัวนี้ฉันก็ไลฟ์เหนื่อยแล้ว ขึ้นไลฟ์เหนื่อย2ตัวแล้ว กดเรียบร้อยค่ะ จากนั้นค่ะ ถ้าพอใจแค่2ตัว ก็กดเริ่มถ่ายทอดสดได้เลย
ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ ทำตามได้ง่ายๆเลยค่ะ ดูย้อนหลังได้นะคะ ใครที่ทำตามไม่ทัน มีปัญหามีข้อสงสัยฝากไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ครูทิพย์สามเสียงสอนดี ลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนมีรายได้เข้ารัว